สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจ่าเบียร์นะครับจากร้าน อีมาร์ท ขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะลำโพงของยี่ห้อ Music DJ ครับผมรุ่น เอ หกศูนย์ เอ นะครับ นะฮะ รูปทรงแบบนี้นะครับ นี่ครับมาดูด้านข้างกันนะครับผม นะครับ นี่อย่างนี้นะครับผมดูจากรูปทรงมันนะครับผมข้างบนเนี่ยฮะจะ จะเล็กๆนะครับแล้วก็ไปข้างล่างก็จะเป็นแบบ ป้านใหญ่ๆนะครับผมก็เหมือนผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงยาวๆนะครับผมนะฮะทรงลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับผมถ้าเติมหัวลงไปนะฮะก็ เป็นคล้ายๆกับหุ่นยนต์เลยนะครับ หุ่นยนต์เดินได้นะครับผมนะฮะอย่างนี้เลยนะครับผม ตัวนี้มีล้อสองล้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะใช้ระบบ ไฟบ้านนะครับ ไม่มีแบตนะครับแต่ว่ามีไมค์ลอยหนึ่งตัวแถมให้ด้วยนะครับไมค์ลอยก็ย่าน Vhf นะครับผม นะครับ ส่วนดอกลำโพงนะครับข้างบนจะเป็นเสียงกลางนะฮะข้างบนเสียงกลางนะครับ ห้านิ้ว มีสองดอกด้วยกันนะครับผม นะครับตัวนี้เสียงกลางอยู่ด้านบนนะแล้วก็มีเสียงแหลมนะครับผม เสียงแหลมจะมีหนึ่งตัวนะฮะรุ่นนี้ มีด้านด้านซ้ายมือนะครับผมนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งไม่ใช่ดอกลำโพงเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมมีดอกเดียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็น วอลลุ่ม ปรับ control นะครับต่างๆนะครับแล้วก็ดอกข้างล่างนะครับก็จะเป็น ซับเบสสิบสองนิ้วนะครับผม จำนวนสองดอกด้วยกันนี่เห็นไหมฮะ สองนิ้วสิบสองนิ้วสองดอกนะครับขับเบสนะครับผม โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรง ส่วนแผงปรับ control กันนะครับผม แผงปุ่มปรับ control นะครับ มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับด้านบนนะฮะจะเป็นสวิตช์เปิดปิดสำหรับ แอล อี ดี นะครับแสงสว่างนะครับสำหรับดอกลำโพงนะครับซึ่ง จะเปิดปิดอยู่ตรงตรงดอกลำโพงตรงนี้นะครับผม นี่ครับ อ่า ซึ่งสวิตช์นี้นะฮะจะคุมไฟ จากดอกลำโพงข้างล่างนะครับสิบสองนิ้วสองดอกนะครับตรงนี้ ตรงขอบขอบเห็นไหมฮะขอบขอบก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ส่วนอีกสวิตช์หนึ่งนะครับก็จะเป็นสวิตช์ power นะครับผมนะฮะ แล้วก็มีอีกสวิตช์หนึ่งนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังนะครับผม ตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้จะ คุมที่ดอกลำโพงด้านบนนะครับเวลาเราเปิดเพลงมันก็จะเป็นไปตามจังหวะของเพลงนะครับไฟก็จะขึ้นนะครับ อ่าไฟจะกระพริบกระพริบนะครับผม นะครับผมต่อไปนะฮะ ตรงนี้ที่เห็น volume ใหญ่ๆนะฮะตรงนี้นะ อ่าตัวนี้จะปรับควบคุมไมโครโฟนนะครับผม อ่าเสียงไมค์แล้วก็อีก volume หนึ่งนะครับก็จะเป็นอ่าเป็น volume ของเสียงเพลงนะครับนะส่วนด้านบนนะครับก็จะเริ่มจากไมโครโฟน delay นะครับตรงนี้นะครับ อ่า delay เป็นอ่าอีก volume หนึ่งก็จะเป็นไมโครโฟน Echo นะครับเป็น Echo ของไมค์อันนี้ เอ็ม ไอ ซี Bass นะครับปรับเสียงเบสของไมค์นะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็ ไมค์ treble นะครับปรับเสียงแหลมของไมค์นะครับผมนะก็ปรับได้ละเอียดดีนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องเสียงเพลงนะครับ มันจะไม่มีการปรับเสียงแหลมเสียงเบสนะครับไม่มี volume ปรับเสียงแหลมเสียงเบสแต่ว่า จะใช้เป็น Equalizer นะครับหก band ด้วยกันใช้ในการปรับเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสได้เลยนะครับผมทำให้เสียงที่ปรับเนี่ยจะละเอียดขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะ ใช้เป็น Equalizer Bandwidth ความถี่ตั้งแต่ แปดสิบ เฮิรตซ์นะครับจนถึง สิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะครับผมนะฮะเนี่ยครับจะนั่นไปกลาง เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะครับผมจะไล่ไปตามนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีลักษณะพิเศษของ มันอีกนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเพิ่ม X Bass นะครับก็คือ Super Bass นะครับนะฮะ ก็คือไอเบสสองตัวนะสิบสองนิ้วก็จะดังกระหึ่มเลยนะครับผมนะฮะเสียงที่ออกมานี่จะแบบเสียงลอยๆด้วยนะครับแล้วก็เสียงที่ออกมาแบบคล้ายๆจัดงานวัดได้เลยนะครับตัวนี้โอ้เบสดังกระหึ่มครับรับรองครับนะ อ่าเป็นแบบสไลด์นะครับตัวนี้ แล้วก็ปุ่มข้างล่างนะครับก็จะมีโหมดนะครับเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับผมนะครับเป็นบลูทูธ เป็น เอฟ เอ็ม นะครับแล้วก็เป็น ไลน์ นะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็น stop นะครับผมอ่าเป็น stop หยุดเพลงอันนี้เป็น repeat นะครับวนเพลงซ้ำนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งด้านขวานะครับก็จะเป็น previous อ่าย้อนเพลงกลับนะครับอันนี้ play pause แล้วก็ปุ่ม next นะครับเปลี่ยนเพลงนะครับ ส่วนในการเชื่อมต่อ แบบใช้เป็นสายนะครับตัวข้างหน้าเนี่ยก็จะมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีช่อง อาร์ ซี เอ ขาวแดงอีกอีกชุดหนึ่งนะครับผมนะครับแล้วก็มีเสา เอฟ เอ็ม อยู่ด้านหลังด้วยนะครับเวลาปรับคลื่น เอฟ เอ็ม นะครับนะฮะเวลาสแกนหา เอฟ เอ็ม ก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับปุ่มเดียวกับปุ่ม Play นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม นะฮะ นี่ครับให้ดูทรงชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ลำโพงแปลกใหม่ของ วงการเครื่องเสียงนะครับชุดนี้นะครับ อ่า อ่าไม่เคยเห็นมาก่อนสิท่าโอเคนะครับผม นะครับ อ่าตัวนี้ กำลังขับนะครับมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน พี เอ็ม พี โอ นะครับเป็น พี เอ็ม พี โอ นะครับผม นะครับแล้วก็ส่วนสูงของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ น้ำหนักของรุ่นนี้นะครับก็อยู่ประมาณที่สามสิบสามกิโลกรัมนะครับผม นะฮะ ก็เวลายกก็ใช้ยกสองคนนะครับ นะอย่าไปยกคนเดียวนะครับเดี๋ยวหลังเสียนะครับแล้วก็ไอ้ที่ยกนะครับจะมีที่ด้านข้างนะครับที่จับอยู่นะครับสองข้างนะครับ แต่ถ้าคนเดียวนะครับใช้เป็นลากเอานะครับ ก็จะประคองข้างหลังนะครับเอามือเสียบเข้าไปนะฮะสอดเข้าไป แล้วก็เอียงนะครับแล้วก็ลากได้เลยนะครับตัวนี้จะไม่มี ที่ลากนะครับ อ่า อ่ารุ่นนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับไม่มีแบตเตอรี่นะครับผม นะครับ ใช้ไฟบ้านเล่นอย่างเดียวเลยนะครับ อ่าโอเคครับหลังจากที่ได้ฟังสรรพคุณกันไปแล้วก็เดี๋ยว ลองมาฟังเสียงกันบ้างดีกว่านะครับ อ่าว่าเสียงจะแจ่มแค่ไหนนะครับโอเคเราไปกันเลยนะครับผม อ่าโอเคครับผมหลังจากที่ได้ฟังเพลงที่เราเปิดกันไปแล้วนี่เป็นยังไงกันบ้างครับ นะฮะ ใครสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับจัดส่งได้นะครับผมจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับราคาก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่สามเจ็ดสี่ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า นะครับ ลูกค้าคนไหนนะฮะอยากที่จะมาฟังเองนะครับ มาฟังได้ที่ ร้านอีมาร์ทนะครับ อยู่เซรังสิตชั้น G นะครับ ห้อง จี ซี ศูนย์สี่เก้า นะครับผม นะครับอ่าโอเคครับผม สำหรับวันนี้ร้านอีมาร์ทของเราก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม